คุณรู้ไหมว่าทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อนด้วยบิ๊กแบงได้อย่างไรบ้าง ตุ้ม ไม่ ไม่ เดี๋ยวก่อน ผมทำได้ดีกว่านี้ ไม่สิ ช่างเถอะ และแล้วจักรวาลก็ขยายตัวนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตอนที่มันยังอายุน้อย ทุกอย่างประกอบด้วยก๊าซ ส่วนใหญ่เป็นฮีเลียมและไฮโดรเจน เป็นเวลาหลายพันล้านปีที่ก๊าซขยายตัวและเย็นตัวลง ในขณะเดียวกัน กาแล็กซี่ ดวงดาว และสิ่งลึกลับอื่นๆในอวกาศที่เราพยายามสำรวจอยู่ในปัจจุบันก็ก่อตัวขึ้นเนื่องจากแรงโน้มถ่วง และในความสับสนวุ่นวายนั้น เมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน ดาวเคราะห์อันงดงามของเราก็ได้ถือกำเนิดขึ้นเช่นกัน ทุกอย่างเริ่มต้นจากจานก๊าซฝุ่นที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ที่อายุน้อย เช่นเดียวกับดาวเคราะห์อื่นๆในระบบสุริยะของเรา จานนี้ประกอบไปด้วยอนุภาคฝุ่นขนาดต่างๆและก๊าซ พวกมันกำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน และอยู่ในวงโคจรที่ไม่เสถียรและคาดเดาไม่ได้ พวกมันชนกันตลอดเวลา อนุภาคเหล่านี้เติบโตจากฝุ่นเม็ดเล็กๆ จนกลายเป็นก้อนหิน จากนั้นต่อมาก็กลายเป็นวัตถุขนาดใหญ่กว่าที่เรียกว่าดาวเคราะห์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ไม่กี่กิโลเมตรไปจนถึงหลายร้อยกิโลเมตร และดาวเคราะห์ที่ยังสร้างไม่เสร็จเหล่านี้ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ภายในจาน ก็มีแรงโน้มถ่วงมากพอที่จะดึงวัตถุอื่นจากบริเวณใกล้เคียงออกจากวงโคจรและชนกับพวกมันได้ ในขณะที่พวกมันชนกันอย่างต่อเนื่อง พวกมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งบางส่วนมีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายพันกิโลเมตร ซึ่งมีขนาดเกือบเท่าดาวอังคารและดวงจันทร์ เรารู้เรื่องเหล่านี้เพราะอุกกาบาต พวกมันมาจากสถานที่ต่างๆทั่วระบบสุริยะของเรา และนำสสารทุกชนิดมายังโลกของเรา ทำให้เรามีสิ่งเจ๋งๆในการศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะของเรา และวิธีการก่อตัวของมัน วัตถุเหล่านี้ประกอบด้วยฝุ่นและหินชิ้นเล็กๆ ที่ได้ผ่านความวุ่นวายแล้วรอดพ้นจากช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นได้ ก่อนที่ดาวเคราะห์จะถูกสร้างขึ้นด้วยซ้ำ อุกกาบาตยังนำชิ้นส่วนของดาวเคราะห์น้อยและดาวเคราะห์ที่ยังสร้างไม่เสร็จเหลือทิ้งไว้ หลังจากกระบวนการสร้างดาวเคราะห์สิ้นสุดลง ในขณะที่วัตถุเหล่านี้ก่อตัวขึ้น ธาตุกัมมันตภาพรังสีบางชนิด ก็ติดอยู่ภายในแร่ธาตุซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพวกมันเช่นกัน นั่นเป็นวิธีที่นักวิทยาศาสตร์สามารถบอกได้ว่าพวกมันมีอายุเท่าไหร่ แต่ขั้นตอนสุดท้ายของการก่อตัวของโลก และโดยทั่วไปก็คือความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในระบบสุริยะของเราอาจใช้เวลานานกว่านั้นอีกเล็กน้อย หรืออาจจะนานกว่านั้นถึงร้อยล้านปีด้วยซ้ำ นั่นคือช่วงเวลาที่เกิดการชนครั้งใหญ่ครั้งสุดท้าย และในที่สุดโลกก็ขยายจนเต็มขนาด สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ มันชนวัตถุอื่นซึ่งมีขนาดใหญ่เกือบเท่าดาวอังคาร การชนกันครั้งนี้รุนแรงมากจนการกระแทกทำให้เกิดพลังงานมากพอที่จะทำให้โลหะและหินบางส่วนทั้งจากโลกและวัตถุขนาดเท่าดาวอังคารนั้นระเหยกลายเป็นไอ และไอนี้ก็ได้สร้างจานที่ล้อมรอบโลกของเรา จานที่เย็นลงและจับกันเป็นก้อนนั้น เมื่อถึงจุดหนึ่งก็ทำให้เราได้ดวงจันทร์มา ดวงจันทร์ของเราเป็นผลมาจากเศษชิ้นส่วนที่ชนกัน ซึ่งเป็นผลส่วนผสมของก๊าซร้อนและหินหลอมเหลว ยังมีทฤษฎีอื่นๆที่แสดงว่าดวงจันทร์ก่อตัวอย่างไร ทฤษฎีหนึ่งอ้างว่ามันแยกตัวออกจากโลก อีกทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่าดวงจันทร์ก่อตัวขึ้นจากที่อื่นในระบบสุริยะของเรา และเมื่อถึงจุดหนึ่ง ขณะที่มันลอยไปรอบๆ มันก็เข้าใกล้โลกมากจนถูกแรงโน้มถ่วงของโลกยึดไว้ และแฟนๆของทฤษฎีที่สามเชื่อว่า ดวงจันทร์และโลกก่อตัวขึ้นในเวลาเดียวกันจากจานก่อกำเนิดดาวเคราะห์อันเดียวกัน ก่อนที่ดวงจันทร์จะก่อตัว โลกเป็นสถานที่ที่แตกต่างไปจากนี้มาก หากคุณได้ใช้ชีวิตบนโลกโดยไม่มีดวงจันทร์เพียงแค่หนึ่งวัน คุณจะต้องประหลาดใจกับกลางวันและกลางคืนเป็นอันดับแรก มันจะไม่เสถียรเหมือนทุกวันนี้ เพราะดวงจันทร์ช่วยรักษาแกนโลกให้คงที่ แต่ก่อนวันหนึ่งจะสั้นกว่านี้ ก่อนที่ดวงจันทร์จะก่อตัว โลกเคยหมุนเร็วกว่านี้มาก แรงดึงดูดของมันทำให้การหมุนของโลกช้าลง ซึ่งหมายความว่าวันจะยาวนานขึ้น การหมุนของโลกค่อยๆช้าลงเมื่อเวลาผ่านไป แต่ในอัตราที่น้อยมาก คำทำนายบางส่วนบอกว่า ในอีกพันล้านปี วันปกติจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าจุดห้า ถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ชั่วโมง หากเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เพียงพอสำหรับคุณ ให้รอสักพันล้านปีแล้วกันนะ แต่ใช่ ถ้าคุณเป็นคนประเภทที่ชอบทำอะไรช้าๆ คุณจะต้องรีบกลับไปอย่างแน่นอน แม้ว่าถึงตอนนั้นคุณจะไม่มีอะไรให้ทำเพื่อเติมเต็มช่วงเวลาของคุณมากนัก นอกเสียจากการล่องเรือข้ามลาวาร้อน เก็บหิน หรือหวังว่าจะไม่โดนอุกกาบาตสุดโหดที่ตกลงมาบนโลกของเราหล่นใส่หัว ไม่เพียงแต่โลกเท่านั้นที่น่าจะเป็นก้อนลาวาเดือด แต่ภูมิทัศน์ของมันยังเต็มไปด้วยหินและแห้งแล้งอีกด้วย ดวงจันทร์ในระยะเริ่มแรกก็ร้อนจัดเช่นกัน มันอาจจะเหมือนกับโลกที่หลอมละลายบางส่วนที่ถูกแขวนส่งๆไว้เหนือโลกของเราก็ได้ ป๊ก โอ๊ย แต่หากคุณอดทนมากพอ บางทีคุณอาจเห็นบางสิ่งที่เจ๋งจริงๆ นั่นคือน้ำที่เข้ามายังโลกของเราเป็นครั้งแรก มีฝนอุกกาบาตที่ลุกเป็นไฟตกลงมาจากท้องฟ้า และพวกมันก็กระแทกเข้ากับโลกที่ยังเยาว์วัยของเรา ในตอนแรกมันดูเหมือนมาทำลายล้าง แต่เศษซากที่ตกลงมาบางส่วนก็อาจมีน้ำอยู่ หลายคนเชื่อว่าดาวเคราะห์น้อยและดาวหางที่ชนดาวเคราะห์บ้านเกิดของเรานั้นพาน้ำปริมาณเล็กน้อยมา แต่เมื่อพิจารณาว่าฝนอุกกาบาตนี้กินเวลานานกว่า ยี่สิบ ล้านปี หรืออาจจะถึง สองร้อย ล้านปีด้วยซ้ำ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลังจากนั้นไม่นาน แอ่งน้ำก็เริ่มสะสมไปทั่วพื้นผิว และเมื่อน้ำระเหยขึ้นไปในบรรยากาศ มันก็จะตกลงมา ก่อตัวเป็นทะเลสาบ แม่น้ำ ทะเล และมหาสมุทรในที่สุด เมื่อถึงจุดนั้นเท่านั้นถึงจะมีโอกาสที่สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์บางส่วนจะวิวัฒนาการในอนาคต โลกเริ่มเปลี่ยนจากลูกแมกมาร้อนๆ มาเป็นโลกที่เรารู้จักในปัจจุบัน ก่อนหน้านั้นมันคงยากเกินไปที่สิ่งมีชีวิตจะอยู่ที่นั่นได้ หรือถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ด้วยอะไรก็ตาม การชนกันของอุกกาบาตและดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้อาจจะทำลายพวกมันไปได้ นอกจากนี้ คุณจะไม่สามารถอยู่รอดได้หากไม่มีถังออกซิเจน โลกเคยมีชั้นบรรยากาศ แต่มันก็ไม่เหมือนกับที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันประกอบด้วยไอน้ำ มีเทน แอมโมเนีย และก๊าซอื่นๆบางส่วนที่ปล่อยออกมาจากการปะทุของภูเขาไฟ โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นพิษเกินไป เนื่องจากมีการปะทุของภูเขาไฟอยู่ตลอดเวลา และอุณหภูมิก็สูงขึ้นมาก ดังนั้นการยืนอยู่ในโลกช่วงแรกๆนี้คงไม่ใช่ประสบการณ์ที่น่าพิสมัยนัก นอกจากนี้อาจมีสิ่งมีชีวิตบางรูปแบบในเวลานั้นด้วยซ้ำ ในช่วงแรกๆที่ทุกอย่างวุ่นวายมาก โลกไม่ได้ถูกปกคลุมไปด้วยมหาสมุทร ต้นไม้ หรือภูมิประเทศที่น่าทึ่งเหมือนทุกวันนี้ แต่ถูกปกคลุมไปด้วยหินหนืดหลอมเหลว ผมหมายถึง รูปแบบแรกสุดของชีวิตที่เรารู้จักคือฟอสซิลของจุลินทรีย์ที่พบในปล่องน้ำร้อน และคาดว่ามีอายุ สามพันสี่ร้อย ล้านปี และนักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าช่วงเวลาแรกสุดที่สิ่งมีชีวิตจะปรากฏบนโลกอาจอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านปีก่อน หรือบวกลบราวๆนั้น ดังนั้นด้วยอุปกรณ์ที่เหมาะสม คุณสามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เช่นแบคทีเรียที่ไหนสักแห่งทั่วโลกที่วุ่นวายของเรา ก่อนที่ดวงจันทร์จะอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำ แรงดึงดูดของดวงจันทร์ที่มีต่อโลกทำให้เกิดกระแสน้ำในมหาสมุทร ซึ่งหมายความว่ามันอาจช่วยผสมและหมุนเวียนน้ำทะเล หรือแม้แต่สร้างรูปร่างให้กับพวกมันด้วยซ้ำ กระแสน้ำที่ไม่มีดวงจันทร์จะมีขนาดเล็กกว่านี้มาก เพราะแรงดึงดูดเป็นสาเหตุที่ทำให้กระแสน้ำขึ้นและลง ดวงจันทร์ยังส่งผลต่อชีวิตในมหาสมุทรด้วย เมื่อเวลาผ่านไป สัตว์ในมหาสมุทรมีการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวตามระดับน้ำที่เปลี่ยนแปลง ซึ่งเกิดจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ แม้แต่แสงจันทร์ก็ส่งผลกระทบอย่างมากต่อสัตว์ทะเล ตัวอย่างเช่น ปะการังใช้วัฏจักรของดวงจันทร์เพื่อปล่อยไข่ในเวลาเดียวกัน และกระแสน้ำที่แรงขึ้นก็ช่วยพาไข่ของพวกมันไป ลูกเต่าทะเลใช้แสงจากดวงจันทร์ที่ส่องลงมาบนน้ำเพื่อนำทางพวกมันจากรังสู่มหาสมุทร ใครจะรู้ว่าชีวิตบนโลกจะเป็นไปในทิศทางใด หากเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อหลายพันล้านปีก่อน แล้วเราไม่ได้ให้ดวงจันทร์เพื่อนซี้ของเราติดตามเรามาตลอดทางแบบนี้